ทำไมเราแนะนำเรื่องอานาปานสติเพราะว่า พระศาสดาได้เป็นผู้แนะนำไว้เองสรรเสริญไว้มาก และยังตรัสว่านี้เป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต และเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลนะและเป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดนะ พระองค์ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้อย่างมากมายว่า เป็นเหตุให้ได้สมาธิในทุกๆระดับนะเป็นเหตุให้ สามารถเข้าถึงความเป็นอรหัตผลในปัจจุบัน หรือ ถ้ายังมี อุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามีนะ เป็นเหตุให้ ละความคิดอันเนื่องด้วยเย่าเรือนได้ทั้งหมดนะ เป็นเหตุให้ความเป็นกุศลทั้งหลายไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น นะ เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด บุคคลใดก็ตามมาเจริญอานาปานสติความเป็นกุศลทั้งหลาย จะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นนะ ดังนั้นถ้าโยมต้องการความเป็นกุศลง่ายๆเอาจิตหรือใจเรามารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะ นี่พระศาสดาตรัสบอกไว้นี้ก็เป็นตัวอย่างที่พระองค์ตรัสบอกไว้นะ ทั้งชีวิตพระองค์ก็ตรัสไว้เท่านี้แล้วเราได้รวบรวมไว้ให้แล้วนะ ดังนั้นถ้าโยมอยากจะประพฤติปฏิบัติภาวนานะโยมก็เดินตามรอยบาทพระศาสดาเลย ซึ่ง ตถาคตบอกว่าอริยบุคคลเนี่ย ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปแม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลน เขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาไม่เชื่อว่าพระศาสดาก้าวผิดนะอ่า นั้นพระองค์ทำอย่างไรประพฤติอย่างไรเราก็ประพฤติอย่างนั้นทำตามนะ อย่างนี้ ก็จะชื่อว่าเป็นสาวกที่ดีนะเรียกว่าเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต นะ เป็นทายาทแห่งธรรมะพระองค์ อานาปานสติยังเปรียบเหมือนกับฝน นะ ที่ชำระฝุ่นธุลี ให้ระงับไปได้ พระองค์บอกอกุศลทุกชนิดสามารถดับได้ด้วยอานาปานสติ เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้ ตามควรแก่ฐานะนะ อาพาธอีกเหมือนกันอาพาธของเราถ้าเรามีอาพาธ พระศาสดาให้เราเจริญอานาปานสติสมาธิ นะ ดังที่พระองค์ตรัสบอกกับอานนท์นะ สัญญาสิบประการไป อธิบายให้แก่คิริมานนท์ กูชื่อคิริมานนท์ เมื่อได้ฟัง สัญญาสิบประการแล้วอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ หนึ่งในสัญญาสิบประการนั้นก็คือสุดท้ายคือพระองค์บอกเรื่องอานาปานสตินะ ดังนั้นอานาปานสติก็เป็นเหตุให้อาพาธของเราระงับไปได้ด้วยนะจะบรรเทาอาพาธของเราได้ด้วย นะ นี่ประโยชน์หลายอย่างมาก อานาปานสติเป็นเหตุให้สติปัฏฐานทั้งสี่บริบูรณ์ เป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์ และเป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์ขึ้นมา พระองค์ตรัสบอกอานาปานสติเนี่ยเป็นสี่กลุ่ม นะ ในกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการเข้าไปเห็นลม ในกลุ่มที่สองจะเป็นการเห็นเวทนา ในกลุ่มที่สามจะเป็นการเห็นจิตและกลุ่มที่สี่จะเป็นการเห็นธรรม กลุ่มแรกเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับ นี่คือกลุ่มของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระองค์ตรัสต่อไปว่าภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ โยมรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกอย่างเนี้ย พระเจ้าบอกขณะนั้นเนี่ยกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยบริบูรณ์ ขณะที่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานบริบูรณ์เพราะเรารู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกจักเป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์โพชฌงค์แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรม บริบูรณ์อย่างไร พระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงไม่ลืมหลงในลมหายใจที่ตนเองตั้งไว้นะ ต่อมาภิกขุนั้นเนี่ยเมื่อไม่ลืมหลงในลมแล้วก็มีการใคร่ครวญเรียกว่ามีธรรมวิจยะใคร่ครวญสอดส่องธรรมเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ขณะมีที่มีธรรมวิจยะนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่า ความเพียรเขาจะเกิดความเพียรขึ้นมานะ สติธรรมวิจยะนะวิริยะปิติ วิริยะความเพียรที่เขาไม่ลืมหลงในลมแล้วก็ใคร่ครวญในลมเนี่ย พระองค์บอกตรงนี้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยสั้นๆนิดนิดเดียวแค่นี้เอง นะ ขณะที่เรามีความเพียรไม่ลืมหลงในลมมีการใคร่ครวญอยู่ในจุดนี้นะมีความเพียรที่ปรารภต่อเนื่อง ปีติจะเกิดขึ้น นะ จิตเราไม่ได้คิดอะไรในอดีตอนาคตจิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจลมหายใจจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ นะ ปีติจะเกิดขึ้นปัสสัทธิความอิ่มใจจะเกิดขึ้นกายจะสงบระงับจิตจะระงับนะ ผู้มีกายระงับจิตระงับ จิตจะตั้งมั่นก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ นะ เมื่อเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์แล้วพระองค์บอกว่าให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี นี้เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเพื่อให้เห็นอะไร เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน นะ โดยอาศัยอะไรอาศัยวิเวก คือความนิ่งของจิตที่ตั้งมั่นอาศัยวิราคะจิตที่ตั้งมั่นที่สุดต้องจางคลายคือวิราคะมันจะจางคลาย อาศัยนิโรธความดับการดับของจิตและโวสกะน้อมไปเพื่อโวสกะน้อมไปเพื่อการสละนะ ก็คือไม่อยากได้จิตที่เกาะกับอารมณ์นั้นต่อไป หรือไม่อยากได้วิญญาณขันธ์ที่เกาะกับลมหายใจนั้น ก็จะหลุดพ้นทันทีวิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น นี่การเข้าถึงวิชาวิมุตติ ที่เริ่มจากลมหายใจเข้าออกพื้นๆธรรมดานี้เอง นะ ที่พระองค์อธิบายจากอานาปานสติบริบูรณ์ เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์และวิชาวิมุตติบริบูรณ์ขึ้นมาด้วยอาการอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ก็มาอธิบายให้ภิกขุทั้งหลายฟัง ต่อไปอีกว่า ถ้าเธอเจริญอานาปานสติด้วยการเห็นปิติ เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้ารู้พร้อมซึ่งเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าหายใจออก ทำจิตตสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าหายใจออกกลับมาอยู่กับลม รู้แล้วว่าจิตปรุงแต่งเป็นยังไงอ๋อเดิมเนี่ยมันอยู่กับลมอ๋อมันปรุงแต่งไปปิติไปสุข แล้วก็เห็นว่าสิ่งนี้คือจิตตสังขารการปรุงแต่ง แล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับกลับมาอยู่กับลมหายใจปกติ นี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะด้วยอานาปานสติ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย พอพระองค์บอกว่าเราเจริญ อานาปาอย่างนี้เห็นปิติเห็นสุขเห็นจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ลำงับ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นี้เป็นความสมบูรณ์ของสติปัฏฐานสี่ในส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จากนั้นเนี่ยก็เดินไปสู่โพชฌงค์เจ็ด พระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเป็นผู้มีสติ ไม่ลืมหลง เมื่อจิตเราตั้งอยู่กับเวทนาอย่าลืมหลงเวทนา เวทนาอันเป็นอุเบกขา วางปิติวางสุขซะ วางอภิชฌาและโทมนัสความพอใจไม่พอใจ แล้วก็วางสุขโสมนัสนะ จากนั้นอยู่อุเบกขานะ ตรงนี้จะเป็นสติสัมโพชฌงค์นะ เมื่อสติสัมโพชฌงค์เกิดแล้วก็เกิดการ ให้ควรสอดส่องธรรมคือธรรมวิจยะ ใครเป็นคนรู้เวทนาต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งรู้ ก็คือวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจนั่นเองนะสิ่งเดียวกัน ตรงนี้เป็นธรรมวิจยะ ความเพียร ที่ไม่ลืมหลงอยู่กับเวทนาตรงนี้และความเพียรที่ใคร่ครวญตรงนี้ เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ เมื่อเกิดความเพียรตรงนี้ ใคร่ครวญตรงนี้ปีติ อันเป็นองค์ตรัสรู้ธรรมจะเกิด ปัสสัทธิจะเกิดความอิ่มใจความสงบใจความระงับกายระงับจิตระงับจะเกิด จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์จากนั้นก็ให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี อาการของ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้นจะเหมือนกันทั้งสติปัฏฐานทั้งสี่ข้อนะ เพียงเพียงแต่เปลี่ยนว่าเขาเนี่ยจดจ้องอยู่ในลมหายใจหรือในเวทนาหรือในจิตหรือในธรรม นะ อันนี้เขาจดจ้องอยู่ในสิ่งที่เป็นเวทนา จากนั้นเมื่อเขาเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเป็นอย่างดีแล้ว เขาอาศัยวิเวกคือความนิ่งขณะนั้นอาศัยวิราคะที่สุดจิตก็จางคลายเหมือนกันจะเกาะกับลมจะเกาะกับอุเบกขาก็ตาม ที่สุดจิตที่เข้าไปเกาะคือจิตที่มีการเกิดก็จะมีการจางคลายและดับนะ อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธคือความดับน้อมไปเพื่อโวสักขะ พอเราเห็นเกิดดับเรื่อยๆที่สุดเราจะโวสักขะคือปล่อยวางไม่อยากได้ นะ นี้ก็เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติปรากฏขึ้น เห็นนะ นี้เป็นการเข้าถึงวิมุตติโดย อานาปานสติในส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ก็อธิบายต่อนะ ว่าเดินไปสู่จิตตานุปัสสนายังไง ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆนะ จนจิตอยู่กับอุเบกขา คนคนนั้นจะเป็นผู้รู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต เขารู้แล้วว่าจิตเฉยๆกับลม นะกับจิตตสังขารแยกกันยังไง มันจะรู้เป็นขั้นๆมา ดังนั้นคนคนนั้นจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจเข้าทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจออก เวลาเราเห็นจิตของเราที่รู้ลมหายใจหรือรู้ธรรมชาติอะไร เราจะเริ่มเข้าใจเลยว่าโอ้จิตของเราเป็นอย่างนี้ เราเคยเห็นแต่อารมณ์เราไม่เคยเห็นจิต พอเราละวางอารมณ์เรามาเห็นจิต ที่เป็นธาตุรู้เฉยๆ ความปราโมทย์ใจมันจะเกิดนะอ่า นั้นพระเจ้าจึงบอกว่า อ่าภิกขุนั้นเนี่ยนะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าหายใจออกนะ อ่าทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ทำจิตให้ปล่อยอยู่ จิตจะเกิดความปราโมทย์เกิดความตั้งมั่น นะ แล้วก็ ทำจิตให้ปล่อยคืออะไร อย่าไปเป็นความตั้งมั่นซะเอง ก็คือให้เข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นอย่างนั้นเป็นอย่างดี นะ เมื่อเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นผู้เจ้าบอกขณะเนี้ย กำลังจะเดินไปสู่ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดแหละ ชื่อว่าตรงเนี้ยสติปัฏฐานสี่ ในส่วนจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี้ยบริบูรณ์ นะ ผู้เจ้าก็ให้ เข้าสูตรเดิมก็คือ เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ไม่ลืมหลงใน ความตั้งมั่นตรงนี้นะจากนั้นก็ใคร่ครวญนะธรรมวิจยะ ว่าความตั้งมั่นตรงนี้มันมีอะไรบ้างเช่นโยมอาจจะเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน หรือจตุตฌาน โยมก็เห็นว่า สมาธินั้นมีผู้เข้าไปรู้สมาธิ นี่เป็นการใคร่ครวญละ นะ มีสติไม่ลืมหลงเริ่มใคร่ครวญ ขณะที่มีความเพียรทำตรงนี้ก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่ทำตรงนี้จะเกิดปิติสัมโพชฌงค์ปิติเพื่อการตรัสรู้ธรรมจะเกิดปัสสัทธิ ความอิ่มใจความสงบระงับใจกายสงบระงับจิตระงับ จะเป็นเหตุให้จิตตั้งมั่นแล้วก็ เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือจะเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตที่ตั้งมั่นอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการของวิชาวิมุตติเหมือนเดิม คืออาศัยสี่อย่างอาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักขะ นะ โวสักขะคือการปล่อยวางการสละลง อย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติปรากฏขึ้น ในส่วนธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานพระองค์ก็ตรัสเหมือนกัน ตรัสซ้ำกันสี่เที่ยว โดยเปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรมนะ เปลี่ยนบทพยัญชนะเล็กน้อยนะ ในส่วนธรรมานุปัสสนาพระองค์จะให้เราเห็น ความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน ใครรู้ลมหายใจเข้าออก อยู่ โยมจะเห็นว่าเดี๋ยวจิตมันก็เคลื่อนไป เดี๋ยวเคลื่อนไปเห็นนะ เวลาโยมเห็นจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยไปคิดนึกแล้วโยมก็ทิ้งความคิดกลับมารู้ลมหายใจใหม่เห็นนะ โยมจะเห็นว่าจิตนี่ไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยน นี่เห็นความไม่เที่ยงแล้ว ขณะที่มันไม่เที่ยงนะมันต้องจางคลายก่อน อ่ามันจะจางคลายแล้วมันก็ดับ ดังนั้นเราจะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความจางคลายเห็นความดับของมัน นะ เมื่อเห็นอย่างนี้บ่อยๆจะเกิดอาการปฏินิสักขะก็คือสลัดคืนไม่อยากได้ โยมก็จะเห็นว่าจิตเป็นอนัตตาจิตของเราก็ไม่ใช่ของเรา จิตเราก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นรู้ขึ้นมาแล้วก็ดับไปรู้ขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ของใคร นะ นี่เป็นสัจจะความจริงของโลกที่พระศาสดาอยากจะให้พวกเราได้ทราบ และความจริงตรงนี้มีในทุกคนและมีเหมือนกันทุกคน โยมนั่งสมาธิเวลานี้จิตโยมก็จะนิ่งสักพักเดี๋ยวก็เคลื่อนไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็เคลื่อนเดี๋ยวก็กลับ พระศาสดาก็เป็น พระองค์ก็บัญญัติว่า จิตนี้เหมือนลิง ที่ท่องเที่ยวไปในป่าใหญ่กระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้อยู่เรื่อยไป อาการจิตมนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุจะเป็นอย่างนี้ พระองค์เรียกมันว่าเป็นตถตาคือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตตตามันจะไม่ผิด ไปจากความเป็นอย่างนี้ เป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น และมันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะเรียกว่าอิทัปปัจจยตา นะ ดังนั้นสัจจะความจริงตรงนี้ กาลเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม ความจริงตรงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่ตลอดกาล อดีต มนุษย์ทั้งหลายก็มีอาการจิตแบบนี้ ผ่านมาถึงปัจจุบันเราฟังที่พุทธเจ้าบรรยายอาการจิตก็ยังเหมือนของเราในปัจจุบัน มนุษย์ที่จะเกิดมาในอนาคตก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นธรรมะหลักแบบนี้เป็นอากาลิโก อดีตจริง ปัจจุบันจริงอนาคตจริง ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกาลเวลา ดังนั้นคนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า สองพัน กว่าปีแล้วคำพุทธเจ้าล้าสมัยแล้วมั้ง ไม่จริง เขายังไม่เคยมาเสพคบธรรมะพระศาสดา มันเป็นเรื่องที่จริงจริงจริงตลอดกาลอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริง และมีในทุกคน นะ ไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะไม่จำกัดลัทธิ ใครจะบูชาไฟใครจะกินเจใครจะไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใครจะบูชาน้ำลงอาบแม่น้ำคงคา ทุกคนอาการจิตนั่งปุ๊บเป็นอย่างนี้หมดเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับ และจะเกิดดับวนไปในกี่ธาตุสี่ธาตุพุทธเจ้าบอก ถ้าไม่รู้กายเดี๋ยวก็ไปรู้ความคิดอดีต เคยคิดอดีตไหมเคยเคยไปปรุงอนาคตไหมเคย เคยรู้สึกพอใจไม่พอใจไหมเคย จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่เกินนี้ไปได้ผู้เจ้าบอกผู้เจ้าบัญญัติสี่ธาตุนี้ว่าเป็นวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนเห็นไหม อดีตก็มีปัจจุบันมีอนาคตก็จะมีเทคโนโลยีจะก้าวไปไกลขนาดไหนก็ตาม อาการจิตมนุษย์ยังเหมือนเดิม นะ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบัญญัติสิ่งเหล่านี้ว่าอิทัปปัจจยตา นะ ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดเพราะเหตุปัจจัยและดับเพราะเหตุปัจจัยว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ที่พระเจ้าบัญญัติเนี่ยอิมัสสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี นะ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร นะ เรามาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น อะไรคือสิ่งนี้สิ่งนี้ นะ เราเคยทานอาหารเราเคยไปเดินห้างกัน เราเคยไปเดินซื้อของนะ ทำไมเราอยากซื้อผ้าพันคอผืนนี้ อยากซื้อกระเป๋าใบนี้ไม่อยากได้ใบอื่นเพราะเราชอบถูกต้องไหม ความชอบต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาจริงไหม ถ้าเราไม่ชอบเราจะอยากได้ไหมไม่อยากได้ มนุษย์เมื่อก่อนก็เหมือนเรา ปัจจุบันก็ยังเป็นอนาคตเป็นไหมเป็น ชอบจะมาก่อนอยากจะตามมา และถ้าถามว่าก่อนความชอบเกิดอะไรเกิด อะไรเกิดก่อนความชอบ ผัสสะ ตาต้องไปเห็นก่อน ถ้าตาโยมไม่เห็นกระเป๋า ความพอใจอันเกิดจากตาเห็นรูปจะมีขึ้นได้ไหม ไม่ได้ นะ ถ้าโยมจะซื้อเพลงซีดีเพลงมาฟังโยมต้องใช้หูฟังเสียง และโยมก็จะเพลินพอใจและโยมก็จะเกิดความอยากได้ซีดีแผ่นนั้น นะ ถ้าอยากจะกินอาหารนะ อ่า มันก็ เรื่องลิ้นนี่มันพ่วงทุกอายตนะเลยมันเป็นอายตนะพิเศษนะ พระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยละสังโยชน์ห้าได้เลย นะสามารถเป็นได้ถึงอนาคามี โยมดูว่าถ้าตาชอบในหูไม่เกี่ยวนะ ถ้าหูชอบตากับจมูกก็ไม่เกี่ยว แต่ลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวด้วยทุกอายตนะ อ่าเป็นเรื่องแปลก นะ ตาเห็นอาหารจัดวางดีๆสวยๆลิ้นก็ขอด้วย จมูกได้กลิ่นอาหารหอมๆลิ้นก็ขอด้วย นะ เขาพูดว่าโอ้โหร้านนี้อาหารอร่อยส้มตำนี่ร้านนี้ดีนะลิ้นก็น้ำลายขึ้นเลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวทุกเรื่องเลย พระเจ้าบอกลิ้นนี่สำคัญมากพระองค์บัญญัติเรื่องกัปพลีกาลาหารอาหารคือคำข้าวนะ ถ้าโยมพิจารณาอาหารคือคำข้าวได้คือคุมเรื่องลิ้นได้เนี่ย สังโยชน์ชนิดที่เป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี สามารถปรินิพพานในภพนั้นได้เลย นะ ไม่น่าเชื่อเห็นไหมคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหมันคุมไปได้ครอบคลุมเลย เป็นอะไรที่เรานึกไม่ค่อยถึง เรานึกไม่ค่อยถึงว่าเรื่องลิ้นนี่แรงมากนะอ่าแปลกมาก นี่ถ้าเราไม่เจอพระสูตรนี้เราก็คงมองไม่ออกนะสังเกตไม่เป็น แต่พอมาเจอพระองค์ตรัสเราก็สังเกตทำไม คุมลิ้นมันไปได้ขนาดนั้นทำไมพระเจ้าไม่บอกคุมลูกตาไม่บอกคุมหู ไม่บอกคุมจมูกนะ มันไม่พ่วงกันอืมนี่เป็นอย่างนี้ นี่เวลาเรา ศึกษาพุทธวจนะให้เราสังเกตคำพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหแยบคายมากนะ แล้วเราจะได้เทคนิคอะไรเยอะแยะเลย ดังนั้นเมื่อกี้โยมสรุปได้แล้วว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีอะไรมี ผัสสะต้องมาก่อนจริงไหมเวทนาจึงตามมาใช่ไหม อ่า และเมื่อมีเวทนาแล้วตัณหาจะตามมาจริงไหม นี่หยิบมากลางๆสายเพื่อให้พวกเราเห็นได้ชัดๆสายปฏิจจสมุปบาทชื่อมันดูฟังยากนิดหนึ่ง แต่มันมีในตัวเราทุกคนเลย อ่ามันเป็นศัพท์เทคนิคเล็กน้อยที่พวกเราต้องทรงจำไว้สักนิดหนึ่งนะปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนะ อะไรอาศัยอะไรเกิดขึ้น นะเวทนาอาศัยผัสสะ ผัสสะอาศัยอะไรโยม อาศัยสลายตนะ ต้องมีอายตนะภายในหกภายนอกหกมากระทบกันผัสสะจึงมีได้จริงไหม ถ้าตาไม่สมบูรณ์ รูปมี วิญญาณมีก็รู้ไม่ได้ใช่ไหม ตามีรูปมีวิญญาณไม่มาสู่คลองแห่งจักขุ ก็ยังรับรู้ไม่ได้ ทุกผัสสะต้องมีสามองค์ประกอบเสมอ เช่นทางตามีตามีรูปมีวิญญาณทางตา ทางหูต้องมีเสียงมีหูมีวิญญาณทางหู ทางจมูกต้องมีกลิ่นมีจมูกมีวิญญาณทางจมูก ดังนั้นทุกผัสสะ พระองค์บอกจะมีสามองค์ประกอบ พระองค์จึงเรียกสลายตนะ คืออายตนะภายในหกภายนอกหกนะ กระทบกันเป็นผัสสะและเมื่อมีผัสสะจะมีเวทนา เมื่อมีเวทนาจะมีตัณหาความอยากและจะเกิดอุปทานความยึด ก่อนซื้อมันเป็นกระเป๋าห้าง พอจ่ายตังค์ซื้อมาแล้วมันกระเป๋าฉันนะ โยมยึดแล้วกระเป๋าฉัน ถ้ากระเป๋าห้างห้างหายโยมไม่ทุกข์กระเป๋าโยมหายโยมทุกข์นะ มันมีของฉันขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นปฏิจจสุบาท ที่มีในมนุษย์ทุกคน โยมว่าอาการแบบนี้คนนับถือคริสต์มีไหม คนบูชาไฟมีไหม คนกินเจมีไหม ไม่กินเจก็มีเหมือนเราใช่ไหมจับมาเดินห้างเนี่ยทุกคนมีปฏิจจสุบาทว่อนเลยนะ สายตาหูสอดสายนะอยากได้โน่นอยากได้นี่ใช่ไหม เป็นหมดเลยฝรั่งเป็นไหม เป็นคนตระกูลสูงตระกูลต่ำเหมือนกันไหม เหมือนกันอากาลิโกเห็นไหมไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะผู้เจ้าเห็นได้ยังไง ผู้เจ้าเห็นในสิ่งที่มันไม่จำกัดกาลเวลา อดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตก็จะจริงเห็นไหม เนี่ยความเลิศของธรรมะพระศาสดาที่เรียกว่าอากาลิโกเป็นอย่างนี้โยม ดังนั้นคนที่ไม่ได้สัมผัสธรรมะชั้นลึกก็จะมองไปว่าโอ้ย สองพัน กว่าปีธรรมะพุทธเจ้าต้องปรับปรุงแล้วต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่เป็นความเข้าใจผิดเลยนะอ่า แล้วก็ธรรมะพระองค์ทุกเรื่องใช้ได้ตลอดกาล นะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นี่ นิยมเข้าใจอย่างนี้เหมือนเหมือนบอกเลยว่า เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ถ้าโยมเข้าใจอย่างเงี้ยง่ายๆดังนั้นโยมเข้าใจอย่างนี้โยมกำลังได้เป็นอะไรรู้ไหมโสดาบัน อ่า โสดาบันเข้าใจเรื่องที่ควรเข้าใจ โยมไปนั่งเรียนหมอมากี่ปีใช่ไหม ไปนั่งเรียนเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์มากี่ปี โยมก็ยังแก้ความตายไม่ได้นะ วันนี้โยมเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องที่ควรเข้าใจหรือเข้าใจว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองจบละ นี่ก็โยมกำลังเข้าใจเรื่องโสดาบัน นะอ่า ให้โยมเข้าใจตรงนี้แค่นี้โสดาบันจบแล้วแค่นี้ นะ เรียกว่าเป็นผู้เห็นอริยญายธรรมธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะ ซึ่งคุณธรรมโสดาบันเนี่ย <coughs> คุณธรรมโสดาบันเรารวบรวมมา ไว้ให้ในหนังสือเล่มนี้ ห้าสิบกว่านัยยะ ห้าสิบกว่าพระสูตรที่พระองค์บอกให้พวกเราเนี่ยตรวจสอบตนเองเพื่อความเป็นโสดาบัน นะ นั่นคือโยมกำลังรู้อะไรถ้าโยมเข้าใจที่อาตมาพูดเมื่อกี้ โยมกำลังรู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ธรรมอันเป็นเหตุคืออะไรผัสสะเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเวทนา พุทธเจ้าไม่พูดผลด้วยนะไม่พูดบอกว่าเหตุกับผลนะ บอกธรรมอันเป็นเหตุและธรรมะที่เกิดมาแต่เหตุคือล็อกสเปคเลยว่าต้องเกิดมาแต่นี้เกิดมาแต่อื่นไม่ได้ จริงไหม ธรรมมันเป็นเหตุคือผัสสะ ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเวทนา และถ้าโยมเลี้ยงเวทนาต่อไปไม่ละวาง เวทนาจะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และจะมีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือตัณหา ตัณหาจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเวทนา เนี่ย คุณสมบัติโสดาบัน โยมไปนั่งอ่านดูพระเจ้าบอก โสดาบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอ่าโยมรู้ละ อะไรเป็นเหตุอะไรเกิดมาแต่เหตุใช่ไหม และโยมก็รู้แล้วว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นแต่ก่อนก็อะไรว่าสิ่งนี้สิ่งนี้พระเจ้าพูดอะไร สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนั้นไม่เข้าใจ พอโยมเริ่มมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิปุ๊บโยมอ๋อเป็นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ โยมเริ่มทะลุปุโป่งละ รู้ตรงนี้โยมนิพพานแน่นอนนะอ่า